สวัสดีค่ะ ใกล้หน้าร้อนกันเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆมีกันแดดคู่ใจที่พร้อมจะรับมือกับแสงแดดหรือยังคะ ในคลิปนี้นะต้องมีอีกหนึ่งกันแดดที่แบบเฮ้ยเจ๋งมากๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้ลองล่าสุดเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ แล้วก็เออมันเจ๋งอ่ะ มันเจ๋งในเรื่องของการควบคุมความมันค่ะ แล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็เคลมด้วยนะว่ากันแดดรุ่นใหม่อันนี้ของเขานะ สามารถควบคุมความมันบนใบหน้าได้มากถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยฟังแบบนี้แล้วแบบอะไรอะจริงเหรอ ก็คือแบบสนใจมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองมาแล้ว แล้วก็ได้ผลดีมาก คลิปนี้เลยทำรีวิวให้ชมกันเต็มๆนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นะคะ Nivea Sun Protect and White Oil Control เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สาม บวก ตัวนี้ค่ะ
เนื้อกันแดดเป็นแบบเซรั่มค่ะ เบาสบายผิว เมื่อเกลี่ยที่ผิวแล้วก็จะซึมลงทันทีไม่ทิ้งความมันที่ผิวเลย นอกจากไม่ทิ้งความมันแล้วก็ยังควบคุมความมันได้ยาวนาน ด้วยส่วนผสมของ แอล-คาร์นิทีน ที่จะช่วยลดความมันในรูขุมขน แม้ว่าจะเจอกับสภาพอากาศร้อนก็ตาม นอกจากเรื่องการลดความมันแล้วก็คุมความมันแล้ว ด้านการปกป้องผิวจากแสงแดดก็ทำได้ดีค่ะ เพราะว่ามีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สาม บวก แล้วก็ยังป้องกัน ยู วี เอ หนึ่ง ได้ด้วยใครที่ผิวแพ้ง่ายก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่อุดตันผิวค่ะ มาพิสูจน์เรื่องการคุมความมันกันดีกว่าค่ะ เอาเป็นว่าขอเทียบกับแบรนด์ Nivea ด้วยกันแล้วกันนะคะ เป็นรุ่นก่อนค่ะ ชื่อรุ่นว่า Light Fill ค่ะ ทาอย่างละครึ่งหน้าบนหน้าที่เปลือยนะคะ จากนั้นก็แต่งหน้าตามปกติ บางจะทดสอบโดยการทากันแดดรุ่น Oil Control แล้วก็ Light Fill อย่างละครึ่งหน้าค่ะแค่ทาเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่ารุ่น Oil Control เนี่ยเนื้อจะแมตต์ไปเลย แต่จะคุมความมันได้มากแค่ไหน เดี๋ยวอีก หก ชั่วโมงเรามาเจอกันอีกทีนะคะ
ก็ตอนนี้นะคะมันก็มาทำผม วันนี้ก็ทำผมเสร็จแล้วตอนนี้เวลาบ่ายโมง นี่เราก็แต่งหน้ากันมากี่ชั่วโมงแล้วตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ ก็เดี๋ยวยังไม่ซับหน้าเลย เดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปเจอกันอีกรอบนึงค่ะไปตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ เรียบร้อยก็เป็นเวลาบ่ายสามครึ่ง ก็ผ่านมาเกินหกชั่วโมงแล้วมาดูผิวหน้า ซูมๆกันบ้างนะคะ อืม ก็ ทั้งสองข้างคือไม่ค่อยมัน ไม่ค่อยมัน รู้สึกเหงื่อเหงื่อจะออกเยอะมากกว่า ไม่ค่อยมันดูด้วยตาเปล่าเห็นไหมคะ ก็จะไม่ค่อยมันมีตรงแบบจมูกตรงคางอะไรอย่างงี้ที่แบบมันถือว่าเจ้าสองตัวนี้ก็คุมมันได้ระดับหนึ่งนะ โดยเฉพาะข้างนี้แบบหน้าแมทเลยนะคะ ก็ฝั่งนี้จะเป็นตัวเก่าอันนี้ของ Nivea นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นใหม่สูตรคุมมันนะคะ เดี๋ยวมาซับหน้าด้วยกระดาษซับมันให้ดู เอาฝั่งไหนก่อนดี เอาฝั่งตัวเก่าก่อน อ่า มาดูผลงานนะคะ อันนี้จะเป็น ของตัวเก่านะคะ ก็คือสูตรอันนี้ ก็ถือว่าคุมมันได้โอเคนะ แต่ว่าตรงจมูกเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างมันนะคะ อันนี้ยังมันอยู่ มาดูข้างนี้กันบ้าง นี้ผลของข้างนี้ ข้างนี้ตรงจมูกก็มันนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าน้อยกว่านะ ส่วนตรงแก้มเนี่ยไม่ ไม่ค่อยมันเลย อ่ะลองเทียบดูนะคะ ก็ ฝั่งด้านนี้จะ ฝั่งด้านนี้จะมันน้อยกว่านะคะ ยังเห็นได้ชัดเลย ก็ถือว่าเป็นสูตรใหม่ที่คุมมันได้ดีนะคะ ดีมาก หน้าแมทมากเลยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเครื่องสำอางนะคะ มันไม่หลุดด้วยนะคะ ข้างนี้ก็ไม่ค่อยหลุดนะ แต่ว่าข้างนี้แบบเป๊ะกว่านะคะ เพราะว่าหน้ามันไม่มันนั่นเองนะคะ สำหรับใครนะคะที่ผิวแพ้ง่าย ผิวมัน ผิวผสม ผิวธรรมดานะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้หมดเลยนะคะ Nivea Sun Protect and White สูตรลดความมันตัวนี้นะคะ Oil Control นะคะ เรื่องการควบคุมความมันเมื่อกี้ก็พิสูจน์ให้เห็นกันจะๆแล้วนะคะ ก็เห็นได้ชัดเนาะว่าคุมมันมากๆ อย่างผิวของแป้งเองก็จะเป็นผิวธรรมดานะคะ ก็คุมมันได้ดีเลยล่ะ หก ชั่วโมงไม่ต้องซับหน้าเลยนะคะ ก็มีมันเล็กน้อยตรงจมูกแค่นั้นเองนะคะ ก็ฝากไว้ค่ะสำหรับกันแดดตัวใหม่ แล้วก็เป็นตัวที่แบบ เจ๋งมากๆค่ะตัวนี้นะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ